ของกิจการ
อ่ะสวัสดีค่ะ
ตลาดน้อยนะ
สุดยอดเลยเนาะ
อ่ะสวัสดีค่ะแม่คำใส
ก็คิดถึงนะคะ สวัสดีค่ะ FC ทุกคนนะคะ
ป้าแถวบ้าน ค่ะ
แล้วก็ป้าไทยบ้านแล้วก็ย่าอาชิแล้ว
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ก็เสือพาไป
ก็แม่คำใสไปก็แถวนี้ก็แอบดู
เครื่องนี้มันถ่ายได้เหรอ
แอบ
แอบดูคลิป
ฮะ
ช่องไหนเนี่ย
สิ
อ้าว มันก็ถ่ายได้คลิปถ่ายคลิป
นั่นแหละมันทำไมมัน
เอา
ไม่มีช่องใช่ไหมเสือ
มันหายไปไหนแล้วใครขโมยเอาเสือ
ผิดเครื่องหรือเปล่าเนี่ย
เออ อืม
เหรออ่ะเอาเครื่องใหม่
เอาเอาอะไรเครื่องไรเครื่องลง
อ้าว
ทำไมมัน
อ้าว
ลงลง
ไม่มีเน็ตเหรอ
โอ
อ่า
้
โอ้โหเครื่องไหนเป็นเครื่องไหนที่นี้มันสี่เครื่องห้าเครื่อง
บาสนี่นะคะ นี่นะคะ
เครื่องใหม่ไปไหน
แวว
เครื่องใหม่นี่
เออเครื่องสวยๆมาถ่ายไหมเอาเครื่องเก่ามา
อืม
โอ้
อะไรเนี่ย
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
ตอนนี้หลงหลงแล้ว
หลงเครื่องนะคะเพราะว่ามันเยอะเกิน
หลงเครื่องอันนั้นมันเป็นเครื่องลาย
อ่ะ นี่นะคะ
เครื่องอะไรแต่มันมีช่องอยู่เนาะ
หนึ่งไปไหนแล้ววิดีโอ
อ่ะยิ้ม
วิดีโอ หนึ่งสองสาม
มาแล้วก็จะหายหมดแล้วอะไร
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
อ่า
มาแล้วนะคะ
อ่ะบิ้วเสือ
อ้าว
ฟิว อ่ะ
เมื่อ3 วันก่อนใช่ไหมเห็น
ใช่
อ่าจ้า
มีคลิปลอยละล่องโอ้โหแต่ละช่อง
โอ้โหแต่ละช่อง
YouTube ก็ยอดวิวกัน
ยอดวิวโอ้โห
ลอย
หมื่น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 
ตัดหน้าไปตัดหน้ามา
แต่ป้าคำใสน่ะไม่เอามันเหนื่อย
จ้า
เพราะว่า เปิดกิจการ ใหญ่โต มโหฬาร มีหลายร้านค้าก็เลยเหนื่อยไม่ได้ทำคลิปไม่
อ่า อ่า อ่า
เหนื่อย
ได้นำเสนอให้
ไม่
FC ดูมีแต่
จ้า
เพื่อนๆ YouTube นำเสนอแทน
ก็เขาว่าอย่างนี้นะเขาบอกว่า
อืม
อ่า
เพื่อนบอกว่าถ้าจะเปิดตลาดนี้
อืม
ให้หาเอง
อืม
หน่อไม้ก็ให้หาวันแรกให้ได้3 วันคือเปิดตลาดวันอาทิตย์
อ่า
อืม
แล้วก็วันจันทร์วันอังคารให้ได้3
ครับ
วัน ก่อนจะเปิดตลาดจะค้าขายอะไรที่ว่าเป็นหลัก
อืม อืม
ก็คือหาในป่า
อืม
อืม
ก็ป้าคำใสก็ไปหาเองเขามาเรียกตั้งแต่ ตี 5ตี 4
อืม อืม
ก็ไปหา มันเหนื่อยมันขึ้นเขาไม่ได้เขาขึ้นหมดแล้ว
เดี๋ยวเมื่อยเดี๋ยวเมื่อย
เขาขึ้นหมดแล้วตัวเองอยู่ข้างล่าง
อ่า
อ่า
ก็ไปหา ก็รอเขาอยู่นั่นแหละยุงก็กัดอะไรก็กัด มาถึงก็มีคนมาสัมภาษณ์ไม่ได้แต่งอะไรเลย
อ่า
<laughs> มีคนมาสัมภาษณ์
แล้วเขารู้ข่าวได้ยังไงอ่ะ
รู้เพราะว่าเข้ามาแล้วเขาเห็นช่างทำอยู่ก็บอกว่าจะเปิดตลาดหน่อไม้
อ่า
เรียกคนเฝ้าบ้าน ใครจะนั่งตรงไหนตรงไหนทำกี่วัน
อืม
พูดกับช่างเขาว่า ก็ ทีแรกลูกบอกว่าแม่ปีใหม่น่ะ หนูจะเอาให้แม่น่ะเอาให้คุณป้าเขาเรียกว่าคุณป้านะเขาไม่รู้หรอกว่าเป็นแม่ ส่วนสวงแช่ลิ้มน่ะ
อืม
น้องสมเด็จน่ะนะ
อืมจ้า
เพราะว่าตอนนั้นพ่อฟื้นป่วยเนาะอันนี้ก็คงจะได้ยินข่าวอยู่สมัยนั้นน่ะ
จ้า
หลังแกแตกเลยล่ะแขนด้วย
อืม
แล้วก็ เราก็คิดว่าเขาจะออกมาแบบสมบูรณ์คือ7-8 เดือน8 เดือนเขาออก น้องสมเด็จนะก็เลยพ่อลดลงก็เลยน้องสาวน่ะไม่มีลูก7 ปี 8 ปีละแต่งงานน่ะไม่มีลูกก็เลยบอกว่า พี่สะใภ้ ขอไปเลี้ยงสักหน่อยเดี๋ยวเจ้าออกจากโรงพยาบาลน่ะคือ4 เดือนเขาให้อยู่ขอนแก่นเขาฝืน4 เดือนออกไปแล้วกลับไปเอาอยู่ที่มาเรียอยู่ที่สะเดา ก็เลยบอกว่าเอาไปก็เอาไปเพราะว่ามีลูกสาวคนเดียว ตอนนั้นน่ะ ก็เลยเอาไปแล้วเขาที่นี้เขาก็เลยบอกว่าจะให้แม่น่ะ120,000ไปก็นั่งคิดไปบ้านนะนั่งคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงถึงจะให้คนมาอยู่ตรงนี้ แล้วดูแลบ้านเรา ก็เลยคิดว่า เอ้า แม่ป้าบอกว่าไม่เอาแล้วปีใหม่นะเอาตัวนี้ได้ไหม คืออะไรมัน ก็รู้สึกว่ามันจะหายจะอันนั้นบ่อยก็เลยบอกว่าอยากมีคนเฝ้าบ้านทำยังไงล่ะ แม่ป้าอ้าวปีใหม่นะเอามาให้ตอนนี้ได้ไหมจะทำตลาดให้เขาเฝ้าบ้านให้ แล้วก็พี่เจ้าน่ะคือหาอะไรมาได้ก็มาฝากเขาให้เขาขายให้ ได้ก็เลยส่งมาก็เลยไปบอกช่างว่า2 วันทำเสร็จไหม เขาบอกว่าเขาจะเอา5,000ค่าช่าง โตออกมาแล้วก็ทำที่ขายของวางขายของ 5,000 ค่อยให้ 8,000ถ้าเจ้าเสร็จ2 วันนะ
อืม
ถ้าเจ้าไม่เสร็จ2 วันคือ เจ้าจะไม่ได้เงินเลยเจ้าทำฟรีได้เขาก็เลยมาจัดการ2
อืม
วันเสร็จ ก็เขาก็เห็นนั่นแหละผ่านไปผ่านมา
มีกลยุทธ์ทำเป็นนกต่อเลยนะ
ผ่านไปผ่านมาแล้วเขาก็เห็นช่างตั้มก็มาเอาไปแล้ว ก็เลยบอกว่า อย่าว่านะเดี๋ยวมันเสร็จซะก่อนวันอาทิตย์มาได้เขาก็เอาไปแต่เขาก็ไม่ออกอันนั้นหรอก ก็คือวันอาทิตย์ใครก็มาใครก็มาก็เอาไปแม่พี่แม่เพอเนี่ยเอาไปหมดนั่นแหละ ก็เลยว่า ใครอยากมาขายมาขายได้1 ห้องให้แม่ค้าอาบน้ำจะนอนก็มีเตียงให้นอน นอนได้เยอะเลยเพราะว่าห้องมันกว้างมัน4 เมตรห้องน่ะ4 เมตรยาว ยาว5 เมตรเออทางยาวหนึ่ง5 เมตร นอนได้เอาของไว้ได้ เขาก็เลยว่า คนนั้นก็จองจนเต็มหมดแล้วล่ะ แต่ที่มาก็คือแม่บุญถิน
อืม
ยายแตงโมที่ประจำนะ
อืม อืม
แม่ออฟนะมาแต่ชื่อแล้วก็เอาล็อกหนึ่งเพิ่นนะเอา4 เมตร เอาของมาวางเห็นไหมช่างตั้ม
อืม
ซื้อพอลลี่ซื้อน่ะ
อืม
อืม
เจ้าของไม่ได้ขายหรอกป้าคำใสขายให้
เห็น
คนหาคือแม่ออฟกับพ่อเปา
อืม
แต่คนขายนี่แม่คำใสบอกว่าถุงละ50 3 ถุง 100เอาไปเลยแม่ว่า
อืม
<laughs> ก็ฐานะที่ทำโทษว่าหนึ่งเอาของมาวางแล้วไม่อยู่
อืม
ก็เลยขาย เขาก็เลยมาขายเอง เออเขาให้ลูกเขามาขาย
แล้ว มีใครบ้างที่มาจองไว้ตรงนั้นนะป้า
บ้านครูสูงก็จอง
อ๋อ
บ้านครูสูงก็จองก็คือแฟนคุณอะไรนะผู้ใหญ่บ้านน่ะนะ
ครับ
โอ้ดอนื
อ ม
พ่อใหญ่ดอน
เออดอนเออ ผู้ใหญ่ดอน
พ่อใหญ่ดอนก็จอง
จองไว้เออแล้วถ้าตราบใดที่เขายังไม่มาก็ใครมาก็วางได้ คือของแม่ออฟของคุณดอนเป็นล็อกเลย
อ๋อ
ครับ
ล็อกละ 4 เมตร
อืม
อืม
ก็เดือน
อืม
เขาก็บอกว่า
เสือเราไปเอาสักล็อกไหมเสือ
เออเราจะเอาไปใช้
อืม
แล้วค่าเช่าที่เขายังไงค่า
<laughs>
เออเออ
เช่า สรุปค่าเช่าเนี่ย้
โอ ย ถ้าค่าเช่าน่ะ ถ้าไม่มาดูแลให้นะ
อืม
ก็เก็บวันละ20 บาท
อืม
อืม
เออ
อืม
ถ้าดูแลให้ก็สองคนนี้ฟรีเขาดูแลให้
อืม
อืม
คือแม่บุญถิน แล้วก็ยายแตงโมก็
ครับ
อืม
แม่อะไรนะ แม่ย้อมเนาะเออนั่นแหละ ก็บอกว่าให้มาฟรี อยากนอนก็นอนมีห้องน้ำห้องอะไรให้นอน ก็ค่าไฟน่ะค่าน้ำค่าไฟป้าคำใสเสียฟรี
อืม
ค่าน้ำป้าคำใสออกให้ครึ่ง เพราะว่า400ต่ออันน้ำอะไรนะ น้ำบาดาล
อ๋อ
บาดาลกับลุงนิ่มป้าคำใสยังไม่มี เพราะต่อภูเขาน่ะ มันมาบ้านหลังนี้หมดแล้วต่อจากภูเขาน่ะ ก็เลยบอกว่าให้หารกันน้ำน่ะ
แล้วลูกค้าล่ะ
อืม
10 นาทีแล้ว
นะ
ลูกค้ามาจากไหนกลุ่มลูกค้าที่มาซื้อเนี่ย
อืม
กลุ่มลูกค้าก็มีหลักขาเก่าของป้าคำใสอยู่ที่เขาวงสองคน อยู่ที่โบขาวสองคน อยู่ที่สกลก็หนึ่งคน
อืมเขาจะมาเหมาเอาดอกไม้ต่างหากเลยใช่ไหม
ก็แค่นั้น ก็แบ่งกันนอกนั้นก็ตามยถากรรม
ขาจร คือขาหลักก็เป็นลูกค้าเก่าเราที่เขาเคยมาซื้อของกับเรามานานแล้ว
ขาจร ใช่ก็ติดต่อให้เขา
อ๋อเราก็แจ้งเขาอ๋อ
อืม อืม
ติดต่อแล้วก็เอาเบอร์โทรของแม่บุญถินให้
อืม
อืมอืม
เบอร์โทรของแตงโมก็แบ่งกัน
อื
ทีนี้ก็แล้วแต่นั้น
ม
ก็เมื่อวานนี้แม่บุญถินได้เท่าไหร่รู้จักบอก
อืม
ยังไม่ได้ดูคลิปเขาเลยว่า
ขายหน่อไม้เขาไม่ให้ถ่ายคลิป
เออ เหรอ
เออ คือขายได้ 900
โอ้
หาเองนะหน่อไม้เขานะ
โอ้
เก่งมากเลยแม่บุญถินนี่
โอ้โห
เก่ง
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ก็ ยายแตงโมได้
ไปแล้วมัน
เออ
แต่แม่บุญถินสุดยอด
แม่บุญถินสุดยอด
เออ อยู่ไหนก็ โอ้ย สุดยอด
อย่าลืมนะคะ ตลาดน้อยแม่คำใสอยู่ที่สี่แยกก้นบุญนะคะ กกอกนะคะ FC ท่านใดก็อยากไปดูทิวทัศน์สวยๆ บ้านแม่คำใสก็
ตั้งแล้วแต่ยังไม่ได้ขึ้นป้าย
ชื่อในใจ ยังไม่ขึ้นป้าย ตั้งชื่อว่า
ค่อยรู้แล้ว
ตลาดรวมใจสามแยกกวนบุญ
ตลาดรวมใจสามแยก
กวนบุญ
โอ้ ชื่อเพราะมากเลย
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ